ไล่ ไล่ For real. ยังจำได้ดีในวันที่กูไม่เหลือใครอะแม้แต่เพื่อนพี่น้องกูยังไม่มองเหมือนกูไม่เหลือใจอะลำบากลำบากกับทางที่เลือกแต่ตัวกูเองต้องเชื่อใจกูตัดทุกคนที่ไม่ใช่เพื่อนความไว้ใจกูเสียทุกก้าวที่เคลื่อนไปคืออุปสรรคมันเข้ามาเลยไม่ว่าจะเรื่องใดไล่ <laughs> ปัญหาคำออกเข้ามาพร้อมกันเลยกูอยากจะชนมันจากข้างล่าง straight to the top อยากขึ้นข้างบนข้างถนนไม่ใช่ลูกคุณหนูอยู่ภัตตาคารมันชื่อกมลชีวิตเป็นฉากเป็นตอนเหมือนบนละครกูหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไล่ อย่าลืมเป็นเจซีแต่กูอยู่ใน street เหมือนกับซีเจอย่าเล่นกับเพมีอยู่สเปลหัวซ้ำมองกูจะดีเลยส้นตีนกับเบ้าหน้ามึงเข้าเหมือนกับเคมีส้นตีนกระแทกหน้ามึงออกจากซีเกมเมียมึงโดนกูไล่ข้ามมันเลยดีเพราะเธอนั้นอยากจะฟังกับพี่ไม่ใช่ฮีเลม What do you want ถ้ามึงว่า I have ตัวกูก็อยากจะมีประสบการณ์จริงถ้าเหมือนว่ามึงนั้นมีคดี ไล่กูมีทางให้ไปแต่มึงย่ำอยู่กับที่มันแล้วจะเปีย ไล่ขยะระวังใกล้ตายอย่างมึงไม่อาจจะบินแต่กูยังหาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะมี ไปวางกันบ้างชีวิตจะเคซี่แค่ครั้งเดียวไม่ต้องไปหาใครมา save me แต่เรื่องตลอดถ้ามึงนั้นอยากจะ heavy ไม่มีมึงอยู่ในบทไอ้เชี่ยมึงอย่ามาแย่งซีนอะ ไล่ยังจำได้ดีในวันที่กูไม่เหลือใครแม้แต่เพื่อนพี่น้องกูยังไม่มองเหมือนกูไม่เหลือใจลำบากลำบากกับทางที่เลือกแต่ตัวกูเองต้องเชื่อใจกูตัดทุกคนที่ไม่ใช่เพื่อนของไว้ใจกูเสียทุกก้าวที่เคลื่อนไปคืออุปสรรคมันเข้ามาเลยไม่ว่าจะเรื่องใดไล่ <laughs> ปัญหาคำออกเข้ามาพร้อมกันเลยกูอยากจะชนมาจากข้างล่าง straight to the top อยากขึ้นข้างบนข้างถนนไม่ใช่ลูกคุณหนูอยู่ภัตตาคารเหมือนชื่อกมลชีวิตเป็นฉากเป็นตอนเหมือนบนละครกูหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไล่ <laughs> กูหลุดออกมาจากภาพยนตร์อะ ไล่ <laughs> ชีวิตเป็นฉากเป็นตอนเหมือนว่ากูหลุดออกมาจากภาพยนตร์อะ ยังจำได้ดีในวันที่กูไม่เหลือใครอะแม้แต่เพื่อนพี่น้องกูยังไม่มองเหมือนกูไม่เหลือใจอะลำบากลำบากกับทางที่เลือกแต่ตัวกูเองต้องเชื่อใจไล่ ยังจำได้ดีในวันที่กูไม่เหลือใครอะแม้แต่เพื่อนพี่น้องกูยังไม่มองเหมือนกูไม่เหลือใจอะลำบากลำบากกับทางที่เลือกแต่ตัวกูเองต้องเชื่อใจกูตัดทุกคนที่ไม่ใช่เพื่อนของไว้ใจกูเสียทุกก้าวที่เคลื่อนไปกี่อุปสรรคมันเข้ามาเลยไม่ว่าจะเรื่องใดไล่ <laughs> ปัญหาคำอ่อนเข้ามาพร้อมกันเลยกูอยากจะชนมาจากข้างล่าง straight to the top อยากขึ้นข้างบนข้างถนนไม่ใช่ลูกคุณหนูอยู่ภัตตาคารมันชื่อกมลชีวิตเป็นฉากเป็นตอนเหมือนบนละครกูหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไล่ <laughs> ชีวิตเป็นฉากเป็นตอนเหมือนว่ากูหลุดออกมาจากภาพยนตร์อะ วะ เชี่ย ชีวิตมีครั้งเดียวใช้คุ้มนะเว้ยสัส ไล่